รถจานเมืองของบวนสามห้ากำลังถึงปลายทางสถานีป้้นโปงนะครับมีเข้ามาช้าประมาณ5นาทีนะครับจะมีรถเร็วหน่ก้าไล่ตามหลังมาตามสูตรเช่นเคยฮนะวันนี้เวลนระยะกันนี้นึงนะครับเพราะว่าสามห้าทำเวลาค่อนข้างดีอยู่กลาาา้ามาตามเวลานะครับเดี๋ยวจะไล่หลังมา โดยสาร้าที่สถานีบ้านโปที่สถานีบ้านโป่งาจะหยุดแรใช้ขอขบวนรกแต่ันกระตันข้ามท้่ตกจากขบวนรถและ่สอกสองชิไปดของข้เลื่อนยอนกลัขึ้นิลงจากขบวนรถเลื่อนค่ะขบวนรถส่งเครื่องสถานีบ้านโป่งางพลาที่สองขณะนเป็นขบวนรถเร็วขบวน ทางกรุงเทพอธิวัตถนลายทางสถานียาลาขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถไปที่โดยสารเนื่องจากข้าทางจะได้รับอานตราดได้แรงให้ค่ะขบวนรถเที่ยนมีเมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราสถานีราชบุรีสถานีปาก ผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟมีการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขสอบคุณค่ะอีกอีกคนได้ครับวันนี้